สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับพวกเราเช่นเคยนะครับสำหรับช่องเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกกับแนวทางการจัดแฟนตาซีนะครับสัปดาห์นี้มีเตะกันแค่ เจ็ด คู่นะครับก่อนจะเริ่มสัปดาห์นี้เรามาคุยถึงกิจกรรมร่วมสนุกท้ายคลิปเมื่อคราวที่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทายว่าทีมของผมก็คือตองเติ้ลได้คะแนนสูงสุดก็จะมีโอกาสรับเสื้อนะครับ เดี๋ยวยังไงผู้โชคดีนะครับ ผมจะแจ้งไปแล้วก็ให้เพื่อนๆติดต่อมาทางเพจ Facebook เติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งไปในคอมเมนต์ช่องท้ายคลิปของช่อง YouTube นะครับก่อนเดี๋ยวจับฉลากก่อน โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ week นี้คู่แรกเตะวันศุกร์ตอนตีสามนะครับ Nottingham Forest เจอกับ Newcastle United นะครับ ตัวเจ็บ Forest เยอะเลยก็เซนเตอร์ตัวจริงวิลลี่โบลี่สกอตแมคเคนนากองหน้า สาม ตัวที่พอจะพึ่งพาได้อย่างไตโบโวนิเย่คริสบูธเจ็บเบรนดอนจอห์นสันเช็คฟิตขาดทั้งหลังทั้งหน้าเลยนะครับ ส่วนฝั่งนิวก็เหลือแค่โจลิงตันที่ยังติดโทษแบนอยู่กับอันโทนีโกดอนที่เจ็บ คู่นี้นิวนะครับนัดล่าสุดชนะแล้วก็ชนะได้ สองหนึ่ง เบียดชนะมา สองหนึ่ง นะครับ ส่วนฝั่งฟอเรสต์ก็ในบ้านพอจะก้อมแก้มได้ เพียงแต่ว่านัดนี้ด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งกองหลังกองหน้านะครับ ผมเลยมองว่านิวคาสเซิลมีโอกาสดีกว่าที่จะบุกชนะได้นะครับ คิดว่านิวชนะครับเบียดชนะได้นะครับ น่าจะชนะเกินราคาแฮนดิแคปได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงแฟนตาซีกองหลังกองหลังน่าเลือกนะกองหลังผมว่านิวเลือกได้เลยครับ คือ week นี้กองหลังเลือกยากเลยมันมีทีมที่น่าเลือกนะ ทีมใหญ่เจอทีมเล็กทีมใหญ่เจอทีมเล็กนิวไปเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับ ที่เลือกได้ในแนวรับความคิดผมนะ แนวรุก แนวรุกผมชอบอิซักนะอิซักชอบอิซักมากกว่าวินสันนะครับ ส่วนมิเกลอาเมลอน ผมว่าน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะ คืออาเมลอนน่ะกลายเป็นตะทับตำแหน่งกับไอชองอแลงแม็กซิแมงนะ คือแม็กซิแมงอาจจะวูบวาบส่วนอาเมลอนก็มีประสิทธิภาพในการทำประตูมากกว่า ผมมองว่าอาเมลอนก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่พอจะฉีกเลือกได้นะครับสำหรับราคา ห้า ล้านนิดๆคู่นี้ผมว่านิวชนะครับ มีโอกาสเก็บ clean sheet ด้วย มาที่วันเสาร์สี่ทุ่มเบรนท์ฟอร์ดเจอกับเลสเตอร์เบรนท์ฟอร์ดตัวหลักอยู่ครบเลยนะครับ ส่วนฝั่งเลสเตอร์ที่ขาดขาดไปก็เจมส์จัสติน ยูริเตเลมอง วิกเตอร์คิตเทนเซน แล้วก็เวฟาร์ที่ติดโทษแบน คู่นี้มองมันผ่านน่าจะยิงกันกระจายนะครับ มองกันผ่านน่าจะยิงกันได้ทั้งทั้งคู่ ผมมองว่าไม่ clean ทั้งคู่นะครับ ส่วนถามว่าใครจะมีโอกาสมากกว่า ผมกลับชอบเลสเตอร์นะครับ ผมมองว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตะ ใช้พละกำลังกันค่อนข้างเยอะเบรนท์ฟอร์ดได้พักค่อนข้างน้อยนะครับเพิ่งเตะไปเมื่อคืนนี้แม้แนวรุกจะโอเคอีวานโทนี่ยังพอเลือกได้นะครับส่วนฝั่งเลสเตอร์ผมว่าเจมส์เมดิสันคือเมดิสันหลายๆเกมครับเขาสร้างสรรค์โอกาสเกมรุกให้เพื่อนร่วมทีมได้มากมายเพียงแต่เพื่อนร่วมทีมมันจบไม่ลงนะครับตัวเมดิสันเลยก็เลยไม่มีคะแนนไปด้วยนะครับแต่ผมมองว่า ด้วยสภาพร่างกายที่อ่อนล้าของเบรนท์ฟอร์ดจะทำให้เลสเตอร์มีโอกาสดีที่จะบุกมาทำผลงานได้ดีนะครับคู่นี้ ผมว่าเลสเตอร์ไม่แพ้ส่วนแฟนตาซี ก็คงถ้าจะเลือกก็เลือกอีวานโทนี่กับเจมส์เมดิสันแต่ถามผมว่าชอบใครมากกว่าผมชอบเมดิสันนะครับ แล้วก็มาถึงเซาท์แฮมป์ตันเจอกับสเปอร์ เซาท์แฮมป์ตันเตะไปเมื่อคืนแพ้เบรนท์ฟอร์ดสบาย ศูนย์สอง เลยนะครับแถมเห็นจุดอ่อนชัดๆเลยเมื่อคืนได้ดูคู่เซาท์แฮมป์ตันกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วนฝั่งสเปอร์ตัวเจ็บก็เยนเบซูมาฮูโกยอริสและอันเซสยงแล้วก็แบ็กเอเมอร์สันโรยัลเช็คฟิต คู่นี้ อย่างที่บอกเมื่อคืนนะครับเซาได้ดูได้ดูสดเลยก็คือเซานะครับเห็นได้ชัดเลยจุดหนึ่งเลยครับที่เป็นจุดตายของเซาเมื่อคืนนี้ที่ความคิดผมนะคือการตั้งรับลูกโด่งโดยเฉพาะลูกเตะมุมนะครับ เอาชนะ ลูกเตะมุมเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้เลยนะครับผมมองว่าสเปอร์ก็มีทีเด็ดจากลูกเตะมุมพอสมควรเลยในความคิดผมนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าเซาโดนแน่ๆครับโดยเฉพาะการตั้งรับลูกเตะมุมที่มีปัญหาได้ชัดเจนเลยนะครับเมื่อคืนเพราะฉะนั้นคู่ที่ผมมองว่าสเปอร์ชนะนะครับส่วนตัวผู้เล่นในแฟนตาซี แน่นอนว่าแฮร์รี่เคนก็เล่นเตะมุมดีนะครับเลือกเลยผมเลือกเลยปาอีกคนหนึ่งซอนฮึงมินคือแพ็กเกจคู่นี้นะครับผมมองว่าซอนเคนจำเป็นต้องมีใน week นี้เพราะมันเตะแค่เจ็ดคู่ คู่หูทำคะแนนผมมองว่าซอนเคนมีโอกาสมากสุด ใน week นี้นะครับแนวรุกส่วนแนวรับหนึ่งตัวที่ขอฟันธงอีกตัวครับ week ที่แล้วฟันธงเทนกับโรเบอร์สันคนละสองคะแนนสบายเลย week นี้ชอบเอริกไดเออร์มากนะครับเอริกไดเออร์เบนเดวิสผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสทำคะแนนสูงเลยโดยเฉพาะเอริกไดเออร์นะครับได้ลูกเตะมุมขึ้นมาไม่ว่าจะมงพังประตูเองหรือมงเช็ดมงชงทำทางให้เพื่อนนะครับคู่นี้ผมมองว่าสเปอร์ชนะ ขาดด้วยครับผมมองว่ามีโอกาสขาดเลยนะครับแล้วก็ แนวรับหนึ่งคนที่อยากเพื่อนติดไว้นะครับเอริกไดเออร์ลองเชื่อผมอีกสักนัดนึงนะเอริกไดเออร์มีโอกาสลุ้นทำคะแนนจากลูกเตะมุมเหมือนกันครับ แล้วก็แอสตันวิลล่าเจอกับบอร์นสมัตนะครับตัวเจ็บวิลล่าเป็นฟลิปเป้คูตินโญ่ คู่นี้ ผมมองว่าวิลล่าดูดีกว่าพอสมควรเหมือนกันนะแม้บอลสมัตจะทำผลงานได้ดีวันเจอลิเวอร์พูลแต่พอมาเยือนบอลสมัตผมมองว่ามันเป็นบอลเยือนไม่ดีมากๆนะครับเยือนนี่พร้อมโดนตลอดอยู่แล้วพอๆกับฟอเรสต์เลย เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าหากจะเลือกในแฟนตาซีขอเลือกแนวรับดีกว่าวิลล่ามันไม่ค่อยยิงใครเยอะนะก็คงจะเป็นแนวรับสองตัวแนวรับสองตัวผมจะเลือกก็ขอเป็นเอสลี่คอนซ่ากับไทรอนมิงนะแบ็กซ้ายมันเลือกไม่ได้อยู่แล้วนะครับลูก้าดีนกับไอ้โมเรโน่นะครับมันสับกันลงตลอดเลยครับตัวนึงลงอีกตัวนึงลงสำรองทีหกสิบกว่า สับกันลงอยู่แบบนี้นะครับส่วนแบ็คขวาแมตตี้แคทก็น่าจะชัวร์แม้ week ล่าสุดจะโดนเปลี่ยนตัวออกให้เอสซี่ยัง ลงมาเล่นแทนนะครับก็ถามว่าเสี่ยงไหมก็มีความเสี่ยงกว่าเซนเตอร์แต่ถามใจลึกๆก็คงจะเป็นเมติแคทนะครับที่จะเป็นตัวจริงก่อนเอสยังแต่ถ้าเอาชัวร์ก็เลือกโกบวกกู้เซนเตอร์นะครับเป็นเอมิเลียโนมาติเนสบวกกับเอซี่คอนซาแล้วก็ไทแลนด์มิงค่อนข้างชัวร์คู่นี้ผมมองว่าวิลล่าไม่เสียประตูให้บอลสมัตครับและมีโอกาสเบียดชนะบอลสมัตได้ด้วย มาถึงอีกคู่หนึ่งวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอร์เจอกับลีดยูไนเต็ดตัวเจ็บของวูฟนะครับซาซ่าคารัสซิกฮูโกโบเอโนเดียโก้คอตตาส่วนฝั่งลีดตัวเจ็บหลักๆหายกลับมาหมดแล้วนะครับเหลือแต่พวกเลียมคูเปอร์อดัมฟอร์ชอสจวตดัลลาร์ดคู่นี้คู่นี้ในแฟนตาซีผมมองว่าจะเป็นคู่ที่เพื่อนๆให้ความสนใจน้อยที่สุดเลยแล้วมันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นนะครับคือคู่นี้มันเป็นบอลสามหน้าออกได้หมดเลยนะครับคือลีดช่วงหลังก็ ดูดีขึ้นมานิดนึงแต่โรดิโก้หายเจ็บกลับมาแล้วได้ลงเล่นความอันตรายในแนวรุกก็มีมากขึ้นนะครับส่วนฝั่งวูฟเอาแน่นอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับบทจะแพ้ก็แพ้เลยบทจะชนะก็พลิกชนะทีมนู้นทีมนี้ได้พอสมควรเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าข้ามได้ข้ามไปดีกว่านะครับส่วนในพจารย์ผมมองว่าคู่นี้ยิงกันน้อยยิงกันน้อยก็จริงแต่ถ้าจะให้เลือกแนวรับ ก็คงเลือกยากนะเพราะมันโอกาสแตกมันทั้งสูงทั้งสองทีมนะคู่นี้ขอข้ามไปในแฟนตาซีครับ มาถึงวันเสาร์คู่ดึก เชลซีเจอกับเอเวอร์ตันเชลซีตัวเจ็บก็เยอะเหมือนเดิมนะครับตีโก้ซินวาเซซ่าแอฟริกวยตาตัวเช็คฟิตก็เอนโกโลกองเต้ลาฮิมสเตอร์ลิงลิเจมเอดูอาร์เมนดี้เมสันเมาส์ส่วนฝั่งเอเวอร์ตันก็เป็นตัวลงไม่ได้อันดรัสทาวเซนตัวเช็คฟิตอย่างนาธานเพเทอร์สันแล้วก็เช็คฟิตตลอดปีตลอดชาติอย่างโดมินิกคันเวิร์ตเลวินเชลซีเชลซีเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะครับแม้จะไม่เก็บ clean sheet เนียนๆมันเจอเลสเตอร์แต่ถือว่าเข้ารูปเข้ารอยแล้วล่ะก็ดูดีดูดีกว่าเอเวอร์ตันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันเป็นทีมที่เล่นในบ้านอย่างเดียวความคิดผมนะเก็บแต้มจากในบ้านนอกบ้านก็บุกไปแพ้สบายๆตลอดนะ สองศูนย์ สามศูนย์ ยิงใครไม่เป็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้แนะนำเลยครับเชลซีเป็นทีมเลือกหลักของผมในแนวรับเลยนะผมชอบเชลซีแนวรับ week เนี้ยเบอร์ต้นๆเลยครับคู่กับอาร์เซนอลเลยนะผมมองว่าเชลซีมีโอกาสสูงที่จะเก็บ clean sheet ได้ซึ่งก็คงจะคล้ายๆกับทุกคนแหละครับอีกคนนึงที่ผมสนใจนะผมสนใจเป็นกองกลางอย่างเอนโซเฟอร์นันเดสนะผมมองว่ามีโอกาสเก็บ clean sheet ถ้าเชลซีเก็บ clean sheet เอนโซก็ได้สามแถม เขามีส่วนร่วมในแนวรุกค่อนข้างเยอะนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสเราคือตอนเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินาเขาเล่นเกมรุกไม่เท่ากับวันที่เล่นให้เชลซีด้วยนะครับผมมองว่ามีโอกาสสร้างสรรค์เกมรุกนั้นล่าสุดก็ได้แอสซิสต์ด้วย เอนโซน่าเลือกหนึ่งคนส่วนกองหน้า กองหน้ามันจะมีสองคนนะถ้าจะเลือกจริงก็ไคฮาแวร์ตกับเจาฟิลิกคือช่วงช่วงหลัง ไคฮาแวร์ตเนี่ยชัดเจนละเป็นเบอร์หนึ่งตัวยิงจุดโทษของเชลซีเลย ก็ได้เปรียบเจาฟิลิกตรงนั้นแต่ถ้าถามผมใจลึกๆผมชอบ เจาฟิลิกมากกว่านะก็ยังชื่นชอบเจาฟิลิกมากกว่านะครับผมมองว่าเขาหาโอกาสในการเข้าทำประตูได้มากกว่าไคฮาแวร์ตถ้าจะเลือกขอเลือกเจาฟิลิกมาก่อนไคฮาแวร์ตคู่นี้เชลซีจะเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันแบบไม่ยากครับขาดและ clean มีโอกาสสูง ปิดท้ายคู่สุดท้ายของ week นี้เป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซอาร์เซนอลสมบูรณ์สุดๆนะครับ มีตัวเจ็บค้างอยู่ตัวเดียวคือเอ็ดดี้เอ็นคิเทียส่วนฝั่งคริสตัลพาเลซเดือดร้อนแบบจริงๆเลยนะครับผู้รักษาประตูวิเซนเต้กวยต้าแซมจอห์นสโตนตัวนี้เป็นตัวผู้รักษาประตูควรที่ต้องเป็นตัวเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับเจ็บหมด เมื่อคืนนี้ใช้มือสามนะครับใช้โจวิสโลลงเล่นก็ น่ากลัวอันตรายมากๆนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้แม้จะโดนไบรตันยิงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่วันนี้มาเยือน อาร์เซนอลแน่นอนว่าประสิทธิภาพเกมรุกการเข้าทำอาร์เซนอลหลากหลายและเฉียบคมกว่าไบรตันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแนวรุกอาร์เซนอลผมมองว่าน่าเลือกจริงๆเพียงแต่เราจะเลือกใครนะครับคือแนวรุกอาร์เซนอลเนี่ย มันหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับเกเบรียลเฮซุสต้องดูคืนนี้นะครับอาร์เซนอลมีโปรแกรมเตะในยูโรปาลีกอาร์เตต้าจะจัดแบบไหนแต่ถ้าถามใจผมผมมองว่าสองตัวที่มีโอกาสลงเล่นก่อนคนอื่นนะครับก็เป็นบูโยซาก้ากับมาตินโอเดนการ์ดส่วนอีกสามตัวต้องวัดใจว่า วันเจอพาเลซในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอาร์เตต้าจะจัดยังไงนะครับเอาเกเบรียลเฮซุสเล่นหน้าเป้าเลยแล้วก็ใช้มาตินเนลลี่เล่นทางด้านซ้ายหรือเกเบรียลเฮซุสเล่นหน้าเป้าแล้วเรนโดทอสซาลงแทนมาตินเนลลี่แล้วเล่นทางซ้ายหรือจัดแบบเดิมเลยนะครับไม่เปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีอยู่แล้วก็ไม่ไปเปลี่ยน จัดเรนโดทอสซาเล่นหน้าเป้ามาตินเนลลี่เล่นทางซ้ายเกเบรียลเฮซุส เป็นตัวสำรองรอเวลาลงในครึ่งหลังซึ่งไม่ว่าจะจัดแบบไหนนะครับก็บอกเลยเลยว่า ทั้งทอสซาเกเบรียลเฮซุสแล้วก็มาตินเนลลี่ game time จะโดนแชร์ไปค่อนข้างเยอะแน่ๆครับอยู่ได้ไม่เกินเจ็ดสิบนาทีแน่ๆนะครับสามตัวนี้เพราะฉะนั้นหากผมเลือกนะครับก็คงจะต้องเลือกบูโยซาก้าก่อนมีโอกาสลงเล่นมากกว่าคนอื่นเขาเป็นตัวยิงจุดโทษด้วยอีกคนนึงก็คงจะต้องเป็นมาตินโอเดนการ์ดนะครับเพราะว่าตำแหน่งของเขาไม่น่าจะโดนแทนที่โดยคนอื่นนะก็คงจะเป็นแนวนี้ส่วนแนวรับ อาร์เซนอลชอบสุดเลยครับใน week นี้นะชอบนั่นมากที่สุดเลยเพราะอะไรพอคริสตัลพาเลซสี่นัดหลังนะครับมีถึงสามนัดที่ไม่มีโอกาสยิงเข้าไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบคู่แข่งเลยคือฟุตบอลเก้าสิบนาที ยิงตรงกรอบใครไม่ได้เลยนะครับสามในสี่นัดล่าสุดมีเมื่อคืนนะครับที่มีโอกาสยิงตรงกรอบไบรตัน สองสาม ครั้งแค่นั้นเอง จากสถิติทำให้เราเทใจไปทางแนวรับอาร์เซนอลเลยนะสำหรับผมนะผมก็ชอบแนวรับอาร์เซนอล ก็ยังคิดอยู่ว่าจะส่งแบบไหนนะครับแนวรับสองตัวบวกบูโยซาก้าหรือแนวรับสามตัวไปเลยนะครับถ้าสามตัวถ้าผมจะเลือกนะ หากจะเลือกแนวรุกสามตัวเลยนะครับผมขอเลือกเป็นบูโยซาก้า แล้วก็กาเบรียลมาตินเนลลี่แล้วก็มาตินโอเดนการ์ดขอไปเลือกแบบแบบนั้นนะถ้าจะเลือกแนวรุกสามตัวอาร์เซนอลนะครับก็หมดคลิปนี้ค่อนข้างสั้นนะครับเพราะบอลเตะกันน้อย มาถึงแนวรับที่ผมชอบชอบสุดอาร์เซนอลลองมาก็เชลซีนิวคาสเซิลแล้วก็สเปอร์แล้วก็พ่วงวิลล่าไปอีกโอ้โหแนวรับห้า เจ็ดเจ็ดคู่ชอบรับไปห้าทีมแล้วก็ไม่รู้จะวนจัดทีมยังไงแต่ week นี้ จัดเยอะครับ ผมเฉพาะตัวผมนะกับกลุ่มผมจะจัด ห้าสิบ ทีมเลย จริงๆนะจะจัดลงทุน ห้าสิบ ทีมใน จี จี คิดว่าจะลงทุนเยอะหน่อยนะครับ จะดูว่าลงทุนปกติ สิบถึงยี่สิบ ไม่เคยได้เลยตรงนี้ลองดูนะครับ จะจัดจะซื้อ ห้าสิบ ทีมดูซิว่าจะมีลุ้นรางวัลกับเขาไหมนะครับ แล้วก็มาถึงทีมระบบผมนะครับ ผมมาระบบ สามห้าสอง ผู้รักษาประตูเป็นเกปา อาริสบาลากาจากเชลซี แล้วก็แบ็กตัวชอบเลยครับเบนชิดเวล แล้วก็กาเบรียลมาการเนสจากอาร์เซนอล แล้วก็ตัวละครลับเป็นเอริกไดเออร์จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ กองกลาง ห้า ตัวนะครับ ซนเฮืองมิน เจมส์แมดิสัน เอนโซ เฟอร์นันเดส มาติน โอเดนการ์ด บุคุโย ซาก้า คู่กองหน้าเป็นโอลี่ วัตกิน กับแฮร์รี่ เคน ก็จบคลิปนี้ค่อนข้างสั้นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆที่ได้รับรางวัลนะครับ ผมจะทักข้อความไปทางช่อง YouTube แล้วก็ติดต่อรายชื่อมาให้ผมในช่องของ Facebook เติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆที่รับรางวัลด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับ ก็สัญญาว่าจะหาข้อมูลมาและทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้น ขอบคุณมากครับ